อ่ะมาดูกันต่อข้อนี้นะข้อนี้ก็จะเป็นโจทย์ของสอวนนะรอบที่หนึ่งสอวน เป็นโจทย์ที่ดูแล้วค่อนข้างจะยากซะหน่อยนะดูโจทย์กันเขาบอกว่าจงหารากที่เป็นจำนวนจริงเห็นไหมนี่ขั้นแรกเลยเขียนก่อนเลยจงหารากที่เป็นจำนวนจริงแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดคำตอบคำตอบไหนไม่ใช่จำนวนจริงเราไม่เอาเราเอาเฉพาะที่มันเป็นจำนวนจริงเฮ้ยแล้วอะไรมันเป็นจำนวนจริงเอ๊ะอะไรมันเป็นจำนวนไม่จริงเดี๋ยวมาดูกันนะข้อนี้ความยากของมันอยู่ตรงไหนจะสังเกตดูว่าข้อนี้นะเขาให้เป็น พหุนามสี่ตัวคูณกันคูณกันแล้วให้มันได้เท่ากับสิบอีกต่างหากโอ้โหข้อนี้นะสิ่งที่เราต้องระวังอย่างหนึ่งคืออย่านะข้อสอบของสอวนเนี่ยส่วนใหญ่ทำตรงๆไม่ค่อยได้มันจะต้องมีเทคนิคเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องจะต้องมีก็คืออะไรเราจะต้องรู้ว่าเวลาเจอโจทย์แนวเนี้ยมันควรจะใช้เทคนิคยังไงนะแต่เรารู้ได้อย่างไรน้องจะรู้ได้ยังไงว่าเอ๊ะข้อนี้จะใช้เทคนิคอะไรข้อนี้จะใช้เทคนิคอะไรก็ทำโจทย์เยอะๆหาโจทย์ทำเยอะๆเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเจอโจทย์แนวนี้ควรจะต้องไปทางไหนเจอโจทย์แนวนี้ควรจะต้องไปทางไหนเจอโจทย์อย่างนี้ห้ามทำอย่างนี้เจอโจทย์อย่างนี้ห้ามทำอย่างนี้ซึ่งครูจะค่อยๆบอกเราไปเรื่อยๆอย่างข้อนี้นะจะสังเกตว่าถ้าเกิดเราจับมันมาคูณกันเนี่ยมันจะเป็นพหุนามกำลังสี่เป็นพหุนามกำลังสี่ซึ่งเวลาจะทำเนี่ยโอ้โหจะสังเกตสังเกตสัมประสิทธิ์มันสิเวลามันคูณกันโอ้โหสัมประสิทธิ์เพียบเลยเห็นไหมคูณกันยากมากยากมากเพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าเจอโจทย์อย่างนี้แสดงว่าต้องมีเทคนิคนะแล้วเฮ้ยเทคนิคจะเป็นยังไงเทคนิคข้อนี้นะเราต้องลองค่อยๆค่อยๆสุ่มเพื่อที่จะหาข้อข้อนี้นะบอกได้เลยว่าจะต้องหาตัวแปรที่จะมาแทนให้มันเป็นก้อนก้อนแล้วทำให้มันง่ายขึ้นทำยังไงให้มันเป็นก้อนๆแล้วแทนให้มันง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีการทำก็คือเราจะต้องลองพยายามจับคู่คูณดูจับคู่คูณคือเอาสองวงเล็บคูณกันแล้วให้มันได้เป็นเออเป็นสัมประสิทธิ์เหมือนกันหรือว่ามีก้อนก้อนหนึ่งเหมือนกันหรือเป็นอัตราส่วนของก้อนเหมือนกันเพื่อที่จะมาแทนค่าให้มันเล็กลงเล็กลงนั่นแหละคือเทคนิค นะเพราะฉะนั้นถ้าน้องไม่ไม่เคยเจอโจทย์สไตล์นี้เลยทำไงลองฝึกไล่คูณดูเช่นอย่างเงี้ยไอ้คูณกันตรงเนี้ยได้หกนะตรงนี้ได้ร้อยห้าสิบเฮ้ยมันเยอะเกินไปเนาะเฮ้ยอันนี้คูณกันได้สิบห้านะอันนี้คูณกันได้หกสิบเออเฮ้ยมีโอกาสได้นะหรือถ้าลองเอา อันนี้คูณกันเท่าไหร่เนี่ยอันนี้คูณกันได้เก้าสิบอันนี้คูณกันได้สิบก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้น้องก็ลองไปฝึกค่อยๆฝึกดูลองเลยค่อยๆไล่ดูว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงดีนะแต่สำหรับคนที่พอแม่นแล้วเนี่ยจะมองออกค่อนข้างจะไม่ยาก จะมองออกค่อนข้างยากจะมีโอกาสไหมที่จะทำให้มันเป็นก้อนนะเนี่ยอย่างเงี้ยเอามาคูณกันแล้วได้สามสิบตรงนี้ได้สามสิบแล้วตรงนี้ได้สามสิบด้วยยากเพราะเวลาคูณกันปุ๊บมันจะเป็นพจน์ที่มันเป็นกำลังสองที่มันคล้ายๆกันเป็นอัตราส่วนเดียวกันถึงจะดีนะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะคูณยังไงดีอ่าข้อนี้เอาอันนี้คูณนี้ แล้วก็เอาตัวเนี้ยนะมาคูณตัวนี้ลองคูณดูนะลองคูณดูว่ามันได้อะไรอ่ะโอเคเดี๋ยวครูคูณให้ดูนะคูณพระน้ำน้องๆคงคูณกันเป็นแล้วเนาะนะอ่ะเรามาดูตัวหน้า ตัวหน้าเวลาคูณ สามสิบ เอ็กซ์ บวกหนึ่งคูณเอ้ย สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งคูณ สามสิบ เอ็กซ์ บวกหนึ่งได้เท่าไหร่ได้ หกสิบ เอ็กซ์ กำลังสองแล้วอันนี้ได้สองอันนี้ได้อีกสามสิบก็เป็นบวก สามสิบสอง เอ็กซ์ แล้วก็สุดท้ายบวกหนึ่งอันนี้คือคู่นี้กับคู่นี้นะส่วนคู่นี้กับคู่นี้เท่าไหร่ห้า สาม สิบห้า สิบห้า x กำลังสองพจน์กลางได้อะไรตรงนี้ได้ สาม เอ็กซ์ ตรงนี้ได้อีก ห้า เอ็กซ์ ก็เป็น แปด เอ็กซ์ แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง เท่ากับสิบ ประเด็นคือใช่หรือยัง ใช่หรือยังดูยังไงเราต้องพยายามดูว่าเอ๊ะเราสามารถจะทำให้มันเป็นก้อนได้ไหมเช่นเราเห็นตัวนี้เป็นตัวน้อย แล้วเราเห็นตัวนี้เป็นตัวเยอะแค่นี้นะสังเกตหนึ่งเราไม่เอาหนึ่งมันเท่ากันเราไม่เอาเราเอาเฉพาะตัวที่มันไม่เท่ากันลองดูว่ามันเป็นอัตราส่วนกันไหมถ้าเราสังเกตเห็นเราจะเห็นว่าเนี่ยอัตราส่วนมันหนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อสี่ทั้งคู่เลย แปลว่าอะไรแปลว่าเจออย่างนี้ปุ๊บเราจะ แทนเลยแทน ให้ a เท่ากับ สิบห้า เอ็กซ์ กำลังสองบวกด้วย แปด เอ็กซ์ สังเกตดูนะเวลาแทนแล้วสิ่งที่เราได้มาคืออะไรเรามาดูกันนะเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บจะได้ว่า สี่ เอ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หกสิบ เอ็กซ์ กำลังสองบวกด้วย สามสิบสอง เอ็กซ์ เห็นอะไรไหม นี่ตัวนี้คือ A ตัวนี้กลายมาเป็นอะไรละเป็น สี่ เอ ละเห็นไหมมันกลายเป็นตัวแปรใหม่ตัวเดียวแล้วสามารถหาได้เกือบหมดเลยนะอ่ะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะได้อะไรเราก็แทนค่าเข้าไปซะ แทนค่าเข้าไปก็จะได้เป็นตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไร สี่ เอ บวกด้วย หนึ่ง คูณกับอะไรคูณกับ a บวกด้วยหนึ่งแล้วมีค่าเท่ากับสิบจะสังเกตว่าสมการนี้ดูง่ายขึ้นเยอะเลยแล้วค่อยเอาตรงนี้แหละมา แก้สมการรอบที่หนึ่งนะแก้สมการรอบที่หนึ่งแก้ไงก็คูณธรรมดาคราวนี้ธรรมดาแล้วก็กลายเป็นอะไรกลายเป็น สี่ เอ กำลังสองบวกด้วยอันนี้ สี่ เอ บวก หนึ่ง เอ เป็น ห้า เอ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งมีค่าเท่ากับสิบย้ายข้างไป คราวนี้ไอ้ตรงสมการกำลังสองน้องๆไม่น่ามีปัญหาแล้วนะถึงระดับนี้ถ้าใครยังมีปัญหาจุดนี้อยู่นี่ กลับไปฝึกนะครับต้องกลับไปฝึกนะถ้ามีปัญหาตรงจุดนี้นะเราก็จะแก้สมการกำลังสองก็ใช้วิธีการแยกตัวประกอบก็จะได้เป็น <coughs> ก็จะได้อะไรนะอันนี้ก็จะได้เป็น <coughs> บวก อ่ะนะ แยกตัวประกอบเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราได้คืออะไรก็จะได้เป็น a มีค่าเท่ากับอะไรลบเศษเก้าส่วนสี่แล้วก็หนึ่ง นะสังเกตได้ a มาสองค่าได้ a มาสองค่าจะสังเกตว่า a เนี่ยนะ a ไม่ใช่ x เขาบอกให้หา รากที่เป็นจำนวนจริงของสมการก็คือต้องการให้หา x ดังนั้นเราต้องแทนกลับคราวนี้แทนกลับทีละตัวนะอันที่หนึ่งนะอันนี้ครูเขียนขั้นไว้ก่อนนะ อันที่หนึ่ง แทนค่า x x a เท่ากับลบเศษเก้าส่วนสี่ จะได้อะไรก็แทน แทนค่า a a คืออะไร a ก็คือ สิบห้า x กำลังสองบวก แปด x เท่ากับลบเศษเก้าส่วนสี่แล้วอันนี้ก็จะเป็นสมการกำลังสองเทคนิคการแก้สมการกำลังสองแบบนี้ก็คือ เอาสี่คูณไขว้ขึ้นมานะก็จะกลายเป็น หกสิบ x กำลังสองบวกด้วย สามสิบสอง x อันนี้ลบเก้าย้ายมาเป็นบวกเก้าเท่ากับศูนย์ เสร็จปุ๊บ แยกตัวประกอบออกไหมถ้าแยกออกแยก ถ้าแยกไม่ออกทำไงใช้สูตรนะข้อนี้นะไปนั่งคิดนั่งคิดนั่งคิดออกมาแยกไม่ออกแยกไม่ออกทำไงใช้สูตรนะใช้สูตรอะไรนะสำหรับสมการกำลังสองน้องๆยังจำสูตรไม่ได้ถ้ายังจำสูตรไม่ได้ครูเขียนให้ดูหนึ่งรอบนะสูตรของมันก็คือถ้า ax กำลังสองบวก bx บวก c มีค่าเท่ากับศูนย์แล้วจะได้ว่า x จะเท่ากับ x จะเท่ากับ เท่ากับอะไร ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ ซี เอ ซี ส่วน สอง เอ นะ โอเคนะต้องจำนะอันนี้สูตรนี้โคตรสำคัญเลยนะบอกซะก่อนนะสูตรนี้โคตรสำคัญเลยแล้วมันจะมีสิ่งที่น้องจะต้องรู้นะสิ่งที่น้องจะต้องรู้ครูไม่เขียนนะครูพูดปากเปล่านะสิ่งที่น้องควรจะต้องรู้ก็คืออะไรเวลาสมการนี้ถ้าเกิดไอ้ตัวที่อยู่ในรากนี้เป็นบวกคำตอบจะมีสองคำตอบนะในรากก็คือ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ถ้าเกิดเป็นบวกจะมีคำตอบสองคำตอบแต่ถ้าเกิด b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่าเป็นศูนย์จะมีคำตอบแค่หนึ่งคำตอบนะแต่ถ้าเกิด b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ยเป็นลบถ้าเป็นลบไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงจะมีเฉพาะคำตอบที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนเพราะฉะนั้นเวลาเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยสมการสมการเนี้ยมันแยกตัวประกอบไม่ออกแล้วอยากจะรู้ว่ามันได้จำนวนจริงหรือเปล่าให้เช็คตรงนี้เลยนะเช็คตรงนี้เลยนะเพราะฉะนั้นข้อนี้จากตรงนี้เราจะได้ว่าจากตรงนี้นะเราก็จะได้ว่า a มีค่าเป็นหกสิบนะ b มีค่าเป็นสามสิบสองแล้วก็ c มีค่าเป็นเก้า เช็คก่อนเลยว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เป็นบวกหรือเป็นลบถ้ามันเป็นลบไม่ต้องคิดเพราะว่ามันไม่ใช่จำนวนจริงแต่ถ้าเป็นบวกปุ๊บค่อยเอาไปคิดต่ออ่ะเรามาดูกันนะ จากตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะได้ว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับสามสิบสองยกกำลังสองลบสี่คูณด้วย a a คือหกสิบ หกสิบแล้วก็ c คือเก้า ดูคร่าวๆดูคร่าวๆนะดูคร่าวๆสามสิบสองยกกำลังสองนะแปลว่าสามสิบสองคูณกันสองครั้งแต่ตรงนี้สังเกตดูอันนี้คือสามสิบหกอันนี้คือหกสิบเวลาคูณกันยังไงยังไงมันก็ต้องมากกว่าสามสิบสองกำลังสองดังนั้นไม่ต้องนั่งคิดเลขเลยออกมาเป็นอะไรแน่นอนเป็นลบแน่ๆนอนนะเมื่อเป็นลบปุ๊บแปลว่าอะไรแปลว่า สมการนี้ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงเพราะฉะนั้นคำตอบนี้ก็ไม่ใช้ นะคำตอบนี้ไม่ใช้เช็คอย่างนี้เลยนะไม่ต้องไปเสียเวลาอะไรมากมายถ้าอยากจะรู้ว่ามันเป็นจำนวนจริงหรือเปล่าเช็ค b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ก่อนเลยว่าเป็นบวกหรือเป็นลบถ้าเป็นลบ ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง อ่ะมาดูอีกคำตอบหนึ่งนะสังเกตดูตรงนี้มันมีสองคำตอบคือลบเศษเก้าส่วนสี่กับหนึ่งเมื่อ a เป็นลบเศษเก้าส่วนสี่เนี่ยนะมันให้ค่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ที่เป็นลบมันใช้ไม่ได้เมื่อมันใช้ไม่ได้ปุ๊บอีกคำตอบหนึ่งก็คือแทนค่าอันที่สอง อีกคำตอบหนึ่ง a เป็นหนึ่งแล้วเราก็แทนค่า a ด้วยอะไร a ด้วย แทนค่า a ด้วย สิบห้า x กำลังสองบวก แปด x เท่ากับหนึ่งย้ายข้างมา สิบห้า x กำลังสองบวก แปด x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ แยกตัวประกอบได้ไหม แยกไม่ได้ไม่แยกไม่ได้ทำไงใช้สูตรนะใช้สูตรใช้สูตรสูตรนี้เช็คก่อนเลยว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เป็นเท่าไหร่เช็คก่อนเลยถ้ามันเป็นลบปุ๊บข้อนี้ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงแต่ถ้ามันเป็นบวกปุ๊บจะมีคำตอบที่มันมีคำตอบอยู่สองคำตอบโอเคลองมาดูกันนะข้อนี้ก็จะได้ a เท่ากับเท่าไหร่ a เท่ากับสิบห้า b เท่ากับแปดแล้วก็ c เท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับอะไรแปดกำลังสองลบสี่คูณด้วยสิบห้าคูณด้วยลบหนึ่งวุ้ยออกมาเป็นบวกเลยนะอันนี้ลบจะลบเป็นบวกเป็นหกสิบอันนี้เป็นหกสิบสี่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ออกมาเป็นบวก เมื่อออกมาเป็นบวกปุ๊บแสดงว่ามีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงแล้วล่ะนะเพราะฉะนั้นจะได้ว่าอะไรแทนค่าไปเลยนะไอ้ก้อนก้อนนี้ b กำลังสองลบสี่ เอ ซี ครูแทนเป็นตัวนี้ไปเลยนะเพราะเราคิดออกมาเรียบร้อยแล้วดังนั้นก็จะได้ว่า x มีค่าเท่ากับอะไรลบ b ก็คืออะไรลบแปดบวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เป็นหนึ่งร้อย ยี่สิบสี่ แล้วก็ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย สอง เอ ก็คือสองคูณสิบห้าแน่เนี่ยคำตอบมีสองคำตอบแต่ต้องทำต่ออีกนิดหนึ่งนะทำต่ออีกนิดหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะดึงสี่ออกมาได้เฮ้ยไม่ใช่ มีสอง สองตัวคูณกันเนาะนะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็จะได้อะไรก็จะได้เป็นลบแปดบวกลบสอง square root อะไรนะอันนี้สี่แล้วเนาะก็สี่ สามสิบสอง สี่ หนึ่ง สี่ ส่วนด้วยอะไรส่วนด้วยสองคูณสิบห้า เอาสองตัดนะเอาสองตัดก็จะได้เป็นลบสี่บวกลบ square root สามสิบเอ็ดส่วนด้วยสิบห้า นี่แหละคือคำตอบของข้อข้อนี้ นะคำตอบข้อนี้จะมีสองคำตอบ สองคำตอบมีอะไรบ้าง ลบสี่บวก square root สามสิบเอ็ดส่วนสิบห้ากับ ลบสี่ลบ square root สามสิบเอ็ดส่วนสิบห้า โอเคไหมนะดูเหมือนยากนิดนึงนะแต่ต้องอาศัยเทคนิคข้อนี้ค่อนข้างยากค่อนข้างยากเทคนิคนี้สำคัญมากน้องดูดีๆเทคนิคนี้สำคัญมากแต่มันต้องฝึกนะเราจะรู้ได้ไงว่าข้อนี้ใช้เทคนิคนี้ข้อนี้ใช้เทคนิคนี้ข้อนี้ทำไมถึงต้องใช้เทคนิคนี้ทำโจทย์เยอะๆไม่มีอะไรมากกว่านั้นฝึกทำโจทย์ให้มันได้โจทย์หลายๆแนวนะแล้วเราจะทำข้อสอบที่มันซับซ้อนได้ดีโอเคหาโจทย์ทำเยอะนะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปข้อต่อไป